สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ อ้าว พูดดังๆหน่อย
จ้ะ
เสียงดัง
รถไฟมาพอดีได้ยินอยู่
รถไฟมาเสียงดัง แฟนคลับ
เพิ่นถามว่ามันว่า
มีคำถามมาถามอีกแล้ว
โอเคเพราะเป็นความรู้สึกว่าได้เฮ็ดโดนเติบแล้วเฮ็ดแต่อันถาม <chuckles> แล้วก็มีคำตอบแล้วก็ต้องเลือก <chuckles> ใช่เว้ยตื่น
เขาให้เลือกใช่ไหม ไทยอีสานก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
อ่ะแม่น
แต่ว่า มื้อนี้มาตอบคำถามเพิ่นก่อน
โอเค
เพิ่นถามว่ากะด้อกะเดื้อ
แปลว่าอิหยังแม่นบ่
คำว่ากะด้อกะเดื้อ
จ้ะ
อีหล่ารู้จักบ่กะด้อกะเดื้อ
รู้จักอยู่
อือฮึ แล้ว
เพิ่นถามว่าแปลว่าอิหยังแม่นบ่
เพิ่นถามว่าอีหล่ารู้จักบ่
อ่า
อีหล่ารู้จัก อีหล่าอธิบายได้บ่ว่ามันแปลว่าหยัง
รู้จัก อธิบายไม่ค่อยได้
อีหล่าใช้เป็นบ่
ก็คิดว่าน่าจะเคยใช้อยู่เนาะเฮ็ดอิหยังกะด้อกะเดื้อแท้
คำใช้เป็น เฮ็ดอิหยังกะด้อกะเดื้อ
ทำอะไรเหมือนทำอะไรเยอะจังแบบนี้เหรอทำอะไร
เยอะจังหรือแบบอะไรอีกหนูใช้กับอะไรอีก
เกินไปอีกเหรอแบบเนี้ย
เออ แล้วหนูใช้กับอะไรอีกลูก
เฮ็ดอิหยังกะด้อกะเดื้อกับอะไรอีกอะ
อืม
ใช้กับอะไรอีกอะ
ใช่ หนูก็ใช้ถูกแล้วลูกเฮ็ดอิหยังกะด้อกะเดื้อ
อา เออ
แต่ว่าเฮ็ดอิหยังกะด้อกะเดื้อนี่คือหมายถึงว่า อะไรกันนักกันหนากะด้อกะเดื้อแท้
มาก เออใช่เออแม่นกะนักกะหนา
จะอะไรกันนักกันหนาแบบเนี้ย
เอออันนี้แหละอันนี้แหละ <chuckles>
ใช่ไหม
ใช่
อืม แต่ว่าหนูเข้าใจอยู่แม่นบ่ว่าแปลว่าหยัง
เข้าใจเข้าใจแต่อธิบายไม่ค่อยได้
เพราะว่าส่ วนมากหนูสิใช้แต่คำว่าเฮ็ดอิหยังกะด้อกะเดื้อแบบเนี้ย ใช่ไหม
อืม
คำนี้หนูใช้บ่อย
ซอกหาอิหยังกะด้อกะเดื้อแท้
อืม
ได้บ่
ได้ ซอกหาอิหยังกะด้อกะเดื้อ ก็คือถ้าเป็นไทยกลางก็คือ
ซอกหา
<chuckles> อิหยังซอกหา
<chuckles> ไม่
ภาษาไทยกลาง
แบบซอกภาษาไทย <chuckles> จริงเลยนะ
<laughs> ตายแล้วบัดนี้ ซอกภาษาไทยกลางบ่ได้แล้ว ซอก บ่ได้อีหลีหวา
บ่ได้
เว้าแต่ซอกหลายไทยกลางก็เลยบ่ได้ ซอกหมายถึง
บ่ได้อ้าวคือคำว่าเอื้อมเด้หนูก็บ่ได้เด้ภาษาไทยตอนนั้นนะ
ซอกน่ะคือหมายถึง search ค้นหา
รู้ เออก็เออค้นหา
ค้นหาเออ เหมือนถ้าหนูไปบอกว่าซอกหาอิหยังกะด้อกะเดื้อแท้ ไทยกลางหนูสิเว้าจั่งใด
ค้นหาอะไรเยอะแยะจังเลยอะไรแบบเนี้ยกะล่ะเออ
อะไรกันนักกันหนาอะไรเยอะแยะมากมายก็ได้อะไร
อือฮึ
แบบเกินไปเกินอะไรเกินไปเกินพอดีอะไรแบบเนี้ย
ใช่ โอเวอร์
อะไรกันนักกันหนาแบบ
อืม
อิหยังกะด้อกะเดื้อก็คือ
แม่น
อะไรกันนักกันหนาใช่ไหม
ใช่แล้ว
ประตูอิหยังมายืนอยู่ตรงกลางยืนค้ำแอวจ๊อกล็อกจ๊อกอยู่
จัก แม่น
อืม ตกลงว่าหนูเข้าใจ
เข้าใจแต่
หนูใช้เป็นไหม
อธิบายไม่ใช้เป็นแต่อธิบายไม่เป็น
แล้วก็รู้แต่คำอีสาน พอให้เว้าคำไทยก็หาบ่พ้ออีก
แม่น
โอเค
แม่น โอเคจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
อืม